สวัสดีครับผมกลับมาพบอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นการที่ผมไปเก็บไอ้พวกขนมแถมของเล่นอะหลายๆแบบนะฮะเนี่ยแคมปัสแล้วก็พวกอ่าก็เด่นๆก็จะเป็นโอเดนยาซึ่งตอนนี้หาซื้อยากมากเลยยกแพ็คหาแทบไม่ได้เลย ก็จะไปเจอตามเซเว่นก็ต้องไปเสี่ยงดวงเอาฮะเขาบอกมีคนไปคัดได้อะไรได้นี่ก็ก่อนหน้านี้ผมก็ไปเก็บเศษย่อยมานะสามซองห้าซองก็ผมซื้อไปเบ็ดเสร็จประมาณไม่ถึงสิบหกซองผมได้นี่มาสองอันละคือเศษย่อยนะ ได้ อาร์ อาร์ มาสองใบเนี่ยเออ วิธีการผมที่ไปเจอมีหกซองผมจะซื้อทีละสามถ้าสามมาแล้วแล้วเปิดเจอคือหยุดจะเป็นสเต็ปเนี้ยฮะแล้วก็รอบนี้การทำมาสวยนะดูดิ มันมันดูมันมันอ่ะเออกระดาษความสวยงามของตัวการ์ดมันดูมันขึ้นเทียบกับ part ก่อนนะนะเออมันก็ดูดีอ่ะเออแต่ด้วยความที่ผมอ่ะไม่คนที่ไม่ได้อ่าน dragon ball super ก็ไม่ได้ตามตัวละครก็ไม่รู้เออ แล้วก็ไอ้นี่เออข้ามไปหน่อยนี่ อันนี้ก็มีวิบวับนะนี่เห็นนะเห็นนะ ไอ้ไอ้ทอฟฟี่ชินจังอ่ะที่มันเป็นรสโคล่ามันออกเป็น part ใหม่มันรู้สึกเออ เนี่ยผมก็ไปซื้อได้มาเป็นห้าดาวจะเป็นวิบวับนะครับจะมีหนึ่งดาวถึงห้าดาวนะใครลองหาก็ลองเล่นลองซื้อเล่นดูถุงถุงละสิบบาทมีทอฟฟี่กี่เนี่ยกี่เม็ดก็ไม่รู้ มันก็อร่อยนะรสโคล่า โอเคเดี๋ยวเรามาลุยเลยดีกว่าเอาอะไรก่อนดีเอานี่ดีกว่าเออมดกินมดแดงต้องซื้อไล่เก็บมาแล้วก็ได้นี่ดาบพิฆาตอสูรลดราคามาอันนึงมาดูดูกันดีกว่า เป็นคลิปเล่นเล่นขำๆแล้วกันผมก็ตรงนี้ห่างๆไปไม่ค่อยได้อัดคลิปนะทำนู่นทำนี่ เฮ้ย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  มามาดูกันเลยได้ไม่เสียเวลาเอาสั้นๆ อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ดาบพิฆาตอสูรนะ นี่ Demon Slayer มันเป็นสติ๊กเกอร์แบบหนาๆนุ่นๆนะฮะเออก็โอเคนี่มันได้ในลดราคามันลดราคาไง เพราะเซเว่นเดี๋ยวนี้ของบางอย่างถ้ามันค้างสต็อกในสาขามันลดมันเอามาลดราคานะ ระหว่างรอข้ามไปนี่เอออันนี้ก็คือเป็นของฝั่งอนิเมะอนิเมะนะฮะ นี่ก็ทำเป็นไอ้ขนมโดเรมอนนะฮะที่เราเคยกินตอนเด็กก็ทำออกมาแล้วเป็นแถม puzzle คือหนึ่งกล่องเล็กๆอ่ะมันก็จะมีไอ้นี่สองใบซึ่งจะเป็นวิบวับใบหนึ่งก็จะมี R S R ก็ S R นะฮะผมก็ไปซื้อที่ร้านในอิน นะฮะไม่ได้ซื้อเป็นยกกล่องอ่ะผมก็คือเจอก็ซื้ออ่ะก็คือวัยเด็กเราโตมากับพวกโดเรมอนใช่ไหม ก็ได้ผมมาโชคดีซื้อทีละซองสามครั้งผมได้ S S R มาสามใบก็คือนี่ตัวนี้ นี่ เอส อาร์ มันจะเป็น นี่โดเรมอนเล่นปิงปองนะมันก็ทำวิบวับนะมันก็โอเคนะคุณจ่ายเงินยี่สิบบาทแล้วคุณจะได้อย่างเงี้ยสองใบคือใบธรรมดาใบหนึ่งแล้วก็ เอส อาร์ หนึ่งไอเป็นการ์ดวิบวับหนึ่งใบแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันเนาะเพราะมันมีหลายเลเวลเอ่อมี R S R แล้วก็ S R นะฮะ เสียงแมวมันก็จะดังนิดนึงเนี่ยนี่ ก็คือโชคดีได้ เอส อาร์ มาสามใบเลยซื้อสามครั้งละกล่องเราซื้อสามกล่องไงก็คือผมไม่ได้ซีเรียสคือเจอก็ซื้อไม่จำเป็นต้องซื้อให้ครบหรือว่าอะไรอะนะ แล้วมันมี trick ด้วยที่ว่าคุณแกะตัว puzzle ออกมาถ้ามีคำว่า lucky ข้างล่างคุณจะไปแลก puzzle กล่องใหญ่ได้อะนะฮะ โอเคก็อันนี้มาแนะนำให้ดูนะเออ มาต่อมดแดงเลยแล้วกัน แดงก็ซื้อเยอะอยู่นะ ก็ยังไม่ได้ไอตัวไอ ไอทองอ่ะ วี สาม อืม นี่ผมทันดูนะตอนเด็กๆเล็กๆเลย เสียง background เป็นเสียงแมวเมียวนะกำลังซนเลย ไม่ซนธรรมดาซนมากด้วย นี่ซีครอส อันนี้ก็ไม่ได้เป็นซีรีส์นี้เป็นฉายโรงมีตอนเดียวก็จะไม่ผิด เดี๋ยวพวกนี้มันก็ ราคามันก็ไม่แรงก็คือจะสิบห้าบาทได้สองใบมั้งใช่ไหม แล้วการ์ดก็ทำออกมาค่อนข้างสวยนะแต่ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องขอบไง นี่มดแดงไอตัวไอ้มาร์คไรเดอร์ชินซึ่งดูแล้วมันมันจะเหมือนตัวโกงมากกว่ามดแดงเนาะคุณดูดิดูน่ากลัวน่ากลัวเจอกลางคืนนี่กูวิ่งป่าราบอะตายอย่างเงี้ย ไม่ตัดเล็บนะ <laughs> เดี๋ยวอ่านี่ตัวประหลาดด้วย แล้วก็ตัวไอ้ที่เขาคุยกันก็คือไอ้ตัวโกงที่มาลงในการ์ดซีรีส์นี้มันเป็นตัวที่ไม่ใช่ตัวดังมันจะมีตัวโกงตัวดังๆอะนะใช่ไหมที่เราจะรู้จักกันในพวกของยุคโชวะนะ อย่างเช่นไอ้ชาโดของชาโดนี่จะเป็นของ Stronger ใช่ไหมแล้วก็โปรตุเกส อเมซอนก็ยักษ์สิบหัวปะใช่ไหม เออ แล้วก็มีคิงดาร์ดด้วย ผมไม่รู้ปัญหาเรื่องกระสุนไอ้ไรเดอร์ไรเดอร์หมายเลขสี่ไรเดอร์แมนนะฮะเออแต่การ์ดก็ทำสวยนะมันจะมีส่วนที่มันวาวกับส่วนที่ไม่มันวาวเห็นไหม เดี๋ยวเปิดโอเรนยา part สุดท้ายเลยเดี๋ยวจะโชคดีไหม <laughs> ไม่ได้ใบทองเลยผมอยากได้มากมากเลยเป็นที่ระลึกกันนะ ถ้าไม่อยากถ้าไม่อยากไปนั่งไล่ตามก็ไปซื้อใบขายกันร้อยกว่าบาทนะจะไม่ผิดบาทร้อยสองร้อยอันนี้ stronger อันนี้ผมก็ทันดู จบกันกับ Smart Slider นะฮะแล้วก็มาต่อที่แล้วเอานี่เหรียญนี่นี่แล้วกันนี่ Revise นะฮะ ของแคมปัสนะฮะก็แถมเป็นเหรียญกลมๆอ่ะเขาเรียกว่าไอ้นี่อะไรนะไอ้เหรียญดีดสักอย่างนี่แหละเนี่ย เนี่ยผมก็ซื้อซื้อเยอะอยู่นะเพราะขนมมันผมชอบกินอยู่แล้วด้วยไงก็เลย จริงๆเขาน่าทำวิบวับนะมันจะเจ๋งกว่านี้เยอะเลย แต่นะเขาไม่ทำการ์ดทำเป็นเหรียญเลยดิปัญหา นี่ revive ซ้ำแล้วนี่ ไอ้นี่ Queen Bee Dead Man ไอ้นี่ไอ้ไอ้ตัวตอนที่เป็นคนนี่สวยเลยนะ เออในเรื่องอ่ะ สวยกว่านางเอกอีก มาดูกันต่อ นี่ตัวนี่ตัวโกงเลยดิ Panalian Dead Man Phase ทู อ่ะ มีเฟสด้วย ก็ตอนนี้มีการ์ดยูยูนะฮะ คนเก่งฟ้าประทะออกมาสองค่ายเลยของโอเดนยาแล้วก็ของฝั่งไอตัวอนิเมะนะฮะ แล้วก็ทำเป็น box set ทั้งคู่เลย ก็ราคาก็โอเคอยู่ฮะ แต่ผมไม่ค่อยได้อินก็คือไม่ได้ตามเยอะอ่านคร่าวๆไม่ได้อ่านไม่ได้ติดตามเท่าไหร่ยูยูไม่ได้เฉยๆ นี่ นี่แม่งเหมือนเด็กเขตเลยวะตรงหัว ก็เดี๋ยวมันจะมีอุลตร้าแมนตัวใหม่เข้าโรงแล้วพรุ่งนี้นะวันนี้ก็วันนี้วันที่หกแล้วนะพรุ่งนี้วันที่เจ็ดพรุ่งพรุ่งนี้หนังเข้าโรงเยอะมากอ่ะบางอาทิตย์เข้าห้าหกตัว อันนี้เดดแมนอะไรไดโอคิกะ เป็น enemy มาเดี๋ยวต้องไปนี่ละไอโอเดนย่าละ นี่สแตมป์ วีไวสแตม โอเคให้ดูแล้วผมได้สองใบนะ เดี๋ยวมา ต่อโอเดนย่าเออเดี๋ยวไอ้ให้ดูนี้ก่อนมีนี่ด้วยอะไรวะนี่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  ไอตัวของอนิเมตมันจะมีนี่ด้วยนะไอ ไออะไร Metal Hero อ่ะซึ่งจริงๆผมก็ตามไม่กี่ตัวหรอกแต่ว่ามันดีก็คือคุณยี่สิบบาทคุณได้ขนมแล้วก็คุณมีสติกเกอร์ซึ่งสติกเกอร์จะมีวิวับด้วยเออผมตามจริงๆก็คือตัวเนี้ยเกียร์บันที่ผมชอบมาก ยุคผมผมดูตอนนั้นดูได้สามตัวเกียร์บันชาลีบันแล้วก็ไซเดอร์หลังจากนั้นพวกไอ อะไรอ่ะผมไม่ได้ดูตามนะจัสเปียนเลยไม่ได้ดูไม่ได้ดูแค่คือที่ซื้อนี่อยากได้เกียร์บันนะฮะเอออะไรก็ได้เป็นเกียร์บัน แต่เนี้ยมันการ์ดต่อเยอะเนี่ยอืม การ์ดต่อเพียบเลย นี่แต่นี้มันต่อกันไว้หมดเลยนะเออโอเคแล้วก็มีวิบวับเนี่ยอ่ะ วิบวับยังเป็นการ์ดต่อคุณเอ้ย <laughs> นี่ เออแต่อันนี้มันมันต่อได้หมดเอ้ยในรูปเลยอย่างงี้ก็โอเคอ่ะกล่องหนึ่งก็ได้ครบเลยสี่รูปใหญ่รูปหนึ่ง แล้วก็มีนี่ มีมาให้ดูนะเผื่อใครก็เป็น choice ตัวเลือกอันนี้ไม่ได้มีขายที่ร้านนายอินนะจะไอโดเรมอนกับไอตัวเนี้ยของค่ายเนี่ยรู้สึกจะมีที่ร้านนายอินนะฮะแล้วก็ที่อ่อเมกะพลาซ่าจะมีร้านของเขาอยู่มั้งใช่ไหม เดี๋ยวนู้นก่อนเขาจัดงานกันอยู่นี่ นี่ไอ้นี่ก็ดูไม่ทันดู เนี่ยมันจะมีวิบวับสี่ใบอ่ะแน่ๆ เนี่ยแล้วก็เนี่ยอันนี้ไซเดอร์อ่า ไซเดอร์ นี่เนี่ย สติ๊กเกอร์ถามว่าทำก็ดูสวยงามนะฮะสำหรับคนที่เก็บอ่ะเนาะนี่ใช้ได้ครึ่งคันได้มาครึ่งคัน คืออันนี้มันก็ดีที่ว่าเรามันก็คืออ๋อยังซื้อกล่องหนึ่งมันได้ตัวไอ้วิบวับแน่ๆไงไม่ต้องไปนั่งลุ้นบางกล่องไม่ได้อะไรเลยเพราะตอนหลังเนี่ยก็ต้องยอมรับอย่างของทางค่ายโอเดนย่ามันจะมีปัญหานะบางคนซื้อยกแพ็คได้เอ็นล้วนก็มีคนก็บ่นๆกันนะฮะ ก็ไม่รู้ยังไงคือยี่สิบแปดก็โอเคนะพอยี่สิบแปดจุดห้าก็เริ่มแปลกๆยี่สิบเก้านี่มาเต็มตีนเลยครับ <laughs> ซื้อมาแล้วไปเจอไม่มีวิบวับเลยในซองอ่ะคนซื้อมันก็ต้องเซ็งๆหน่อยปะใช่ปะ ครบแล้วก่อน เออนี่อันหนึ่งเออครบสามอัน ซื้อมาสามกล่องเอง นี่ กระบวนการอะไรไม่รู้นี่ไม่ทันดูเหมือนกัน นี่อันนี้น่ารักนะ นี่อะไรเอ่ยใครรู้บ้างนี่เป็นตัวตุกโกงปะ เนี่ยมันก็จะมี แล้วก็วิบวับ คือผมซื้อแต่ละซองที่อยากได้ก็อย่างที่บอกสามตัวเกียร์บันชาลีบันแล้วก็ไอชาลีบันแล้วก็ไอไจเดอร์เท่านั้นเองเหลือก็เฉยๆไม่ได้เพราะไม่ได้ตามอะไรเยอะ เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าไหนมีใบหายากอะไรนี่ไม่รู้เลยนะคือซื้อเล่นๆน่ะแล้วผมก็ไม่ได้ไปติดอะไรฮะแล้วก็ไม่ได้แบบอุ้ยต้องสะสมให้ครบชุดก็คือซื้อให้รู้ว่าเอ้ยมันมีตัวนี้อยู่เราก็ซื้อมาแล้วนะอะไรประมาณนี้มาเข้าเรื่องกันดีกว่ามา สี่ซองก็จะมีไหมมันแล้วเป็นไอ้ปกเป็นตัวโกงหมดเลยนะ เออดูดิ ไปไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวนี้เขาทำกันเลยเนี่ยเขาติดกาวแบบทบเลยอ่ะกันซึ่งมันก็มีวิธี ของเขาอะเนาะ แล้วไอ้พวกคัดการ์ดผมว่าเขาจำตำแหน่งนะอืม โอ้แม่ง หนาทำให้ซองมันหนาขึ้นไง จะมีอะไรเสียวๆจ็อกวิบวับไหม ก็คืออย่างที่บอกโชคดีที่ผมไม่ได้อ่านไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ตัว Dragon Ball Super ของผมอะดราก้อนบอลผมอะมันจบไปตั้งแต่นี่เราภาคบูก็คือจบให้มันจบอยู่ตรงนั้นแหละดีละ ก็คือไม่ได้ตามเลยอันนี้ได้สองใบนี้นะโอเค แต่การ์ดก็ซ้ำสวยขึ้นนะสวยกว่า part ก่อนก่อน โอ้โหแม่งดันดันซองยากเลย มันหนาไปไงซองก็อยู่แล้วแล้วไปเจอเจอก็เทปอีก สงสัยจะเอ็นล้วนเพราะว่าไปเจอเหลืออยู่สี่สี่ซองอ่ะมันก็ใช่ไหมเปอร์เซ็นต์ที่ว่าจะโดนคนที่ซื้อก่อนเราเจอแล้วแล้วเขาก็หยุดใช่ไหมมันก็เป็นไปได้อ่ะ โอเคมีฟรีเซอร์เจอโกคูอ๋อฟรอสอะไรคือฟรอสไม่รู้จัก ก็อย่างที่บอกไม่ให้ตามนะถ้าตามอาจจะซื้อเยอะก็ได้เพราะ part ยี่สิบแปดจุดห้าผมซื้อไปสี่สิบแพ็คนะสี่แพ็คใหญ่นะสี่สิบแพ็คอะเออ แล้วการ์ดก็ราคาลงเละเทะ ไอ้นี่ก็ถูกแล้วตอนเนี้ยการ์ด R มันมี R R ใช่ไหมเห็น R R คนปล่อยอยู่ไปแล้วหกสิบบาทการ์ด R ไปสามสิบคือซื้อสองซองไม่ได้ไม่ได้ R นี่ขาดทุนแล้วอะ โอ้สงสัยจะไม่ได้อะไรแล้วคุณเอ้ยอืมอืมซ้ำยังอุตส่าห์ซ้ำอ่ะซองสุดท้าย มอบตัวฮะ <laughs> ก็ซื้ออย่างเงี้ยผมไม่ซีโอแฮกเจออ่ะสี่ซองสามซองก็ซื้อ เล่นไม่ซีเรียสอะไร ขนมผมไป ตามปั๊มผมก็แจกไอ้นี่นะเด็กปั๊มเด็กอะไรนะเจอไม่คงแม่ค้าทางก็แจกก็ผมไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ขนม อ่ะซองสุดท้าย เออ เรียบร้อยครับมอบตัวครับ nothing future Gohan แล้วก็เวจิต้า โอเคให้ก็ไปตามซื้อกันดูแล้วกันนะฮะอันนี้ก็เออ แล้วซื้อเศษก็ต้องทำใจนิดนึงนะเพราะเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ได้ใบมันมีเนาะเราก็ต้องเออเข้าใจตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตอนนี้การ์ดก็ทำสวยขึ้นนะนะฮะก็ลองดูแล้วกัน ก็เดี๋ยวก็จะกลับมารีวิวหนังเหมือนเดิมนะฮะตอนนี้ก็ติดนู่นติดนี่นี่ผมก็จะมีธุรกิจก็คือไปทำในตลาดคัดด้วยไงโรงงานเพื่อนผมเองนะก็วิ่งอยู่ ถ้าใครรถกระบะหรือรถซิ่งรถแต่งต้องใช้คัดทักมาให้ราคาพิเศษนะบอกว่ารู้จักจากช่องนี้นะฮะพอผมทำธุรกิจนี้อยู่ผมก็เป็นง่ายๆอ่ะคุณซื้อกับพวกร้านขายปลีกร้านอะไหล่ร้านเนี้ยราคาผมได้ถูกกว่าเยอะผมดิวโรงงานแล้วโรงงานเพื่อนผมเองด้วยไงมันก็ได้ราคาค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงแล้วกัน ถ้าใครใช้ก็ก็ทักมาได้แล้วก็อย่างที่บอกที่รู้กันผมมี น้องชายทำโรงงานผลิตเสื้อยืดนะเป็นเสื้อสกรีนนะฮะถ้าใช้ใครต้องการสกรีนเสื้อจำนวนมากน้อยได้หมดนะฮะจะต้องใช้เสื้อกีฬาสีเสื้อทีมฟุตบอล เสื้องานนู่นงานนี่ก็ทักมาได้นะเดี๋ยวจะลงตัวอย่างเสื้อให้ดูด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าแล้วกันอันนี้ก็มาขำๆผมไปเจอก็ซื้อมารวมๆอ่ะเดี๋ยวมาทำคลิปสักคลิปหนึ่งละกันเพราะว่าช่วงนี้ก็ห่างหายไปนะฮะ โอเคครับผมแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะเรากำลังจะได้รัฐบาลใหม่แล้วก็หวังว่าพวกเขาจะเข้ามาทำให้ประเทศพัฒนาทำให้พวกเรามีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะฮะค่าครองชีพลดลงของไม่แพงเหมือนที่เป็นอยู่นะฮะก็หวังไว้เช่นนั้นนะฮะ โอเคครับเราเจอกันครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ